ไม่เป็นไรทุกคนรออยู่
แล้วจะรีบทำไมล่ะเพื่อน
เรามีแครอทนะ
เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย
ใช่ไหม
มันยังขึ้นออนอยู่ในเกมอยู่เลยแต่มันยังขึ้นอยู่ในปาร์ตี้ก็อยู่เลย
ออกปาร์ตี้ดิ
อ่ะออกปาร์ตี้ใหม่อ่ะออกแม่งก็ยังเหมือนเดิมเฮีย มันยังขึ้นว่ามึงไงอยู่ในไม่มีจัดอันดับอยู่เลย
ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวตอนดึกค่อยเล่น
หนึ่งหนึ่งมา
ได้ เรามาหนึ่งหนึ่งกันดีกว่าหมอมามึงยังเข้าไม่ได้เลยนะ
โอ้ย
อ่ะกดเชิญนะขึ้นไหม
เชิญไปแล้วอ่ะ
เออมันยังขึ้นอยู่ในเกมนี่ เอาแต่สามารถให้กดเริ่มได้เอ้า What the fuck เกมไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
สองร้อยปี
เกมคุณภาพ
เกมสองร้อยปี
มันจะ โอ้ยทำไมตัวใหม่มาถึงหน้าตกใจกีว่าเวลามันมีตาม่วงๆมาเนี่ย
มันเอาแบบจับ
มึงจะขี้เก๊กเหมือนฟีนิกซ์ทำไมวะเลือกอย่างนี้ เออมึงเอาคนขี้เก๊กสองคนมาสู้กัน ผู้คน
มึงเลิกเอาตัวเองเข้ามาได้แล้ว
แล้วกูจะเชิญไง
แล้วกูจะเชิญ
เชิญใครวะ
เชิญใครวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
เอ้ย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 
ยังไงลุง
เออมาคุยด้วยกันก่อนนะแจ๊ท่านนั้น ฉันกำลังเดินไปหาท่าน
มึงก็เกี่ยวลุงนี่
มึงนี่บ้านผลิตก๋วยเตี๋ยวกันนะฮะ
เออบ้านลุงผลิตก๋วยเตี๋ยว
ไอ้จับจู้ <laughs> เออ เอ๊ะอยู่ไหนเว้ย เอ้าไอ้เชี่ยหมอกูหายไปไหนนี่ เชียร์มาหมอหายว่ะ เฮ้ยเห็นละ มีเปล่ามีเปล่ามีเปล่า มีเปล่ามีเปล่าอ๋อเชียร์ตายแล้วเว้ย
ลุงหยุดลุงทำงานเถอะไหมเนี่ย
เชียร์ตายเลย โหล
มันไม่มีเกาะต้องเข้าใจมันไม่มีเกาะเพื่อน
เอาละ มีดิมันต้องมียี่ห้าดิ
มันไม่มีปืนพกไม่มี
รอบปืนพกอะนะ รอบแรกเลย
อืม
พรุ่งนี้กี่โมงอะลุง
เขาบอกว่าอะไรพรุ่งนี้กี่โมงบ่ายโมงสี่ห้า
บ่ายบ่ายโมงสี่สิบกว่า ที่พี่ไม่อ่านนะ
สี่โมงห้าโมงอะลุง
อืมอันนี้เขา
บ่ายโมงกว่า
จริงจังหน่อยนะ เขาเขาดูจริงจังมากเลย
จริงจังอะไรเป็นเนี่ย
ก็เขาจริงจัง เออเชียร์มึงจริงจังในกับชีวิตบ้างไอ้เหี้ย
เออมึงกันมากมา
อะไรมากมาย โอ้ยโคตรแฟดแห่งปี <laughs> ฉันระวังได้ จับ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 
เล่นได้เข้าอ่ะนะ
นะ
อ้าวเหี้ย
นี่เอาติ๊กเกอร์ไปแดกเถอะ
จีจีโอเกมไม่สนับสนุนคน
Last round in the half.
toxic แล้วทำไมเกมทำกับกูอย่างนี้
นี่เอาติ๊กเกอร์ไปแดกเถอะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เกมไม่สนับสนุนคน
Last round in the half.
toxic แล้วทำไมเกมทำกับกูอย่างนี้
ทำไมถึงทำกับฉันได้
อะไรครับเนี่ย มือพิฆาตว่ะ อยากตบหน้ามึงจังหมอ
เอาไหมอะ
มาสิ ทำไมมันอ่านว่าดี ทำไมกูได้ยินอย่างนี้วะโหไอ้เหี้ย ตั้งแต่โซไอ้ตั้งแต่ฟินิกซ์ละ
ตัวอะไรมันตัวอะไร
เนี่ยโยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ฮ่าฮ่าเซ็ตกูแล้วมึงไม่มีแล้วพลังหน้าโง่มึงอะ พลังยนต์ใช้อะไรกับกูไม่ได้หรอก
ใคร มีชิ้นอะ
เฮ้ยใครแม่นกว่ากันวะเฮ้ย มาสิโผล่มาสิ
นี่มันโดน
กระต่ายเหรอเฮียกระโดดหย่องออกมาเลยมาริโอ
Switching sides.
แกงเนาว่าแล้วอะ ปากแดงแก้มแดงแล้วอะ
มาริโอแห่งปี
ซื้อไปใส่ให้คนทำเกาเหลาอะ ตึง
easy ปะ
ตึง
เชียร์ เรียกกินก๋วยเตี๋ยวเรามาเล่นกับพวกพี่ได้แล้ว
ใช่
มันไม่ใช่เรื่องกูฟังเพลงกันฟังเพลงกัน
เพลงอะไรอะ
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับออกมา
เพลงลุงคนนั้นเปล่า โอ๊ยจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
ชม กัน
โอ้ อย่าหาเปิด ใครแม่นกว่ากันหมอ อ๋อนึกว่าจะมีคนเชื่อว่ะนึกว่าจะมีคนเชื่อโง่เดินตามว่ะ ในขณะนั้นเองกูก็มี ultimate แล้ว
ครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับออกมา ชมกันด้านหน้าเวทีใกล้ๆกันได้นะครับ ออกมาร่วมสนุกกันเลยครับ
โอ้ เออไม่ได้ยินเสียงเกมเลย หวัดดี
เรียนเชิญทุกท่านนะร่วมสนุกกันด้านหน้าเวทีนะครับ
เอ๊ะ
ไปโยกย้ายสายสะโพกไปโยกย้ายสายสะโพกกันบ้างนะ
ว่าคลิปอยู่เชียร์
คิดอยู่เชีย
เชียร์ ว่าคลิปอยู่ เด็กก๋วยเตี๋ยวก่อนที่จะได้กินก๋วยเตี๋ยวโรงพยาบาล
โต๊ะโต๊ะอะไร ไปกินก๋วยเตี๋ยว
โรงพยาบาลไม่มีก๋วยเตี๋ยวดีกว่า เชียร์พี่อัดคลิปอยู่โว้ย
อือ โอ้โอ้แบบ มันมีอติแล้ว มันมีหุ่นใน
ยิงก็ไม่ได้ละสิ กูไม่ได้ละสิ
นายทับใจหมาก็เมียเนาะ
หมอลุงใจหมา
My ult out of charges.
อะไรนะ
Decoy out of charges.
หมาย่างไง
ใจหมานะลุงลุงใจหมา
คนจีนชอบคนจีนชอบ อ้าวตัวเธอต้องร้อนแรงดังไฟเยอร์
เฮ้ยใครตีกระจกวะ
อะไรเป็นมาสิ
กินแล้ว
โอ้โห โอ้โห มาริโอ
เรือที่ไป
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เชี่ยกูเกลียดจังเลยนะเกอร์จีจี ไอเชี่ยแล้วแม่งเปิดด้วยนะ
ตามคำคอ
ไอชิบหาย ไอเหี้ยกูว่าไอเหี้ยช่องกูน่าจะเปิดรายได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย คำหยาบเยอะเกิน
นะฮะ
เฮ้ยปิง
โอ้โหมอ
เฮ้ย ขี้เกียจตัดออกอะเข้าใจไหม อื้อ
Planted.
พลังเหลี่ยม
ไอ้นี่
<laughs> พลังเหลี่ยมมาแล้วจ้า อย่าเพิ่งมานะใจเย็นขอเซ็ตของแป๊บนึง
Back soon. Decoy.
ยี่ขวด
Decoy.
ดีเคทหรือเปล่า เซ่ไฮจะได้มาด้าจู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 ไม่โดนดิ สวัสดีครับ ผมชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาจูจูจู จีจีอ่ะมึงมีสติ๊กเกอร์กูก็พิมพ์ได้
If the world ends again.
มึงมีสติ๊กเกอร์แต่มึงพิมพ์ได้ทำไมอ่ะ
เด็กชอบเลย
มาเชียร์เข้าเกมเลิกแดกก๋วยเตี๋ยวเรามาเล่นได้แล้ว
ผมเพิ่งกินหมดเมื่อกี้เลยเนี่ย
มาเลย
เข้าอยู่
คำเฮีย
เข้าอยู่ ผมเข้าอยู่ผมเข้าอยู่
ตู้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 ไม่ออฟทีไว้สัตว์มึงสู้ ไอ้เชี่ยทำไมต้องเลือกมาเหมือนกันวะแล้วมันจะสู้ยังไงวะไอ้สัตว์ โอ้ช่างแทนมันเถอะ
กาแฟ อยู่ใน
ดุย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  ฉันมาแล้ว เฮ้ยจ๊บ ไอ้เหี้ย กะเพราหมูกรอบอร่อยดีนะโม กะเพราหมูกรอบอร่อยดีนะโม